โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร เข็มทิศลงทุน เข็มทิศช่วยให้นักเดินเรือในสมัยโบราณไม่หลงทางท่ามกลางทะเลที่เวิ้งว้าง การมีเข็มทิศจึงเป็นเรื่องที่สำคัญและหมายถึงความเป็นความตาย เดินทางผิด ผู้เดินทางอาจหลงทาง หรือในบางครั้งอาจต้องตายกลางทะเล เดินทางถูก เป้าหมายก็อยู่แค่เอื้อม ในการลงทุนในตลาดหุ้นเองนั้น เราจำเป็นต้องมีเข็มทิศที่จะช่วยชี้นำให้เราเดินทางสู่เป้าหมาย นั่นก็คือสู่ความมั่งคั่ง มีอิสรภาพทางการเงิน เข็มทิศลงทุนที่เราควรจะต้องใช้ในการนำเราไปสู่เป้าหมายมีหลายข้อดังต่อไปนี้ หนึ่ง เวลาซื้อหุ้นให้ทำเหมือนกับว่าเรากำลังลงทุนทำธุรกิจ หรือเข้าหุ้นทำธุรกิจกับเพื่อน นี่เป็นเข็มทิศที่สำคัญที่สุด หุ้นไม่ใช่กระดาษแผ่นเล็กๆที่ราคาขึ้นๆลงๆ เบื้องหลังของหุ้นนั้นมีโรงงาน มีสำนักงาน มีร้านค้า มีพนักงาน มียี่ห้อ มีระบบการบริหาร มีลูกค้า และมีสิ่งต่างๆที่จำเป็นในการสร้างมูลค่าเพิ่ม สร้างกำไร และจ่ายปันผลให้เราซึ่งเป็นผู้ถือหุ้น ถ้าเรายึดแนวทางนี้อย่างมั่นคง การลงทุนของเราก็จะไม่หลง โอกาสผิดพลาดมีน้อย สอง ถ้าบริษัททำผลงานได้ดี หุ้นก็จะดีตามเสมอ แม้ว่าราคาหุ้นอาจจะไม่ตามผลการดำเนินงานในทันทีทันใด แต่ในที่สุดแล้วมันก็จะต้องปรับตัวตามผลงานของบริษัท ดังนั้นเมื่อซื้อหุ้นแล้ว สิ่งที่จะบอกว่าเราซื้อถูกต้องก็คือ ผลงานของบริษัทดีขึ้นเรื่อยๆ และเราได้รับปันผลมากขึ้นเรื่อยๆ และแน่นอนราคาหุ้นก็จะปรับตัวขึ้นตามกันไป สาม หาหุ้นของกิจการที่เข้าใจได้ง่าย และเราสามารถคาดการณ์ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า อย่าซื้อหุ้นที่เราไม่รู้จักว่าบริษัทผลิตและขายสินค้าอะไร ความสำเร็จหรือความล้มเหลวขึ้นอยู่กับอะไร ด้วยเข็มทิศอันนี้ เราจึงไม่ควรที่จะซื้อหุ้นของกิจการเป็นจำนวนมากในตลาดหลักทรัพย์ เนื่องจากเราไม่รู้ว่าธุรกิจจำนวนมากนั้นที่อาจซับซ้อนเกินไป และเกินความสามารถของเราที่จะเข้าใจได้ สี่ การลงทุนที่จะทำให้เราได้ผลตอบแทนที่ดีและมีความเสี่ยงต่ำ ซึ่งในระยะยาวจะทำให้เรารวยได้ก็คือการซื้อหุ้นของบริษัทที่ดีในราคาที่ต่ำหรือราคายุติธรรม การซื้อหุ้นของกิจการที่เลวในราคาถูกไม่ทำให้เรารวย เช่นเดียวกัน การซื้อหุ้นของกิจการที่ดีในราคาแพงก็ไม่ทำให้เราได้ผลตอบแทนที่ดี ห้า กระจายความเสี่ยงโดยการถือหุ้นจำนวนพอสมควรประมาณ ห้าถึงสิบ ตัว แต่อย่ากระจายมากเกินไป เพราะมันจะทำให้ผลตอบแทนลดลง จนไม่สามารถที่จะทำผลงานได้ดี เกณฑ์คร่าวๆก็คือ อย่าซื้อหุ้นถ้าเราไม่พร้อมที่จะถือมันถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต ในอีกด้านหนึ่ง อย่าซื้อหุ้นตัวใดตัวหนึ่งมากเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต หก ถือหุ้น ตลอดเวลา แม้ในยามวิกฤต เหตุก็เพราะว่าในยามนั้นราคาหุ้นมักจะตกต่ำลงมามากก่อนแล้ว จงจำไว้ว่าดัชนีหุ้นนั้น มันเป็นดัชนีชี้นำ ไม่ใช่ดัชนีตามของภาวะเศรษฐกิจ นั่นหมายความว่าเราจะเอาสภาวะการทางเศรษฐกิจปัจจุบันมาเป็นเครื่องชี้ว่าเราควรจะถือหุ้นหรือไม่ไม่ได้ แน่นอน ถ้าเรารู้ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรในอีกหนึ่งปีข้างหน้า เราก็สามารถนำมาใช้ในการลงทุนได้ แต่ข้อเท็จจริงก็คือไม่มีใครสามารถคาดการณ์ภาวะเศรษฐกิจล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำพอ ดังนั้นอย่าสนใจเรื่องภาวะเศรษฐกิจ ถือพอร์ตของหุ้นที่จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร เจ็ด อย่าซื้อซื้อขายขายหุ้น โดยอิงจากภาวะตลาดหรือราคาของหุ้นรายวันหรือรายเดือน พิจารณาปรับพอร์ตจากข้อมูลพื้นฐานของบริษัท เช่น ผลการดำเนินงาน ความแข็งแกร่งของกิจการ ปัจจัยภายนอกที่กระทบกับการดำเนินงานของบริษัท โดยเฉลี่ยแล้ว ระยะเวลาการถือหุ้นแต่ละตัวไม่ควรจะต่ำกว่า สองถึงสาม ปี แปด ผลการดำเนินงานของบริษัทไม่จำเป็นต้องดีขึ้นทุกปี ในบางปี ผลการดำเนินงานอาจจะถดถอยลงได้ เนื่องจากปัจจัยภายนอกบางอย่าง อย่างเช่น ภาวะวิกฤตเศรษฐกิจ แต่สิ่งสำคัญก็คือ ความแข็งแกร่งของบริษัทควรจะต้องรักษาไว้ให้ได้ แต่ถ้าความแข็งแกร่งของบริษัทกลับเพิ่มขึ้น ในยามที่ผลการดำเนินงานลดลง สถานการณ์แบบนี้เราควรจะยินดี และถือว่าเป็นความก้าวหน้า ไม่ใช่ความถดถอยของบริษัท เหตุผลก็เพราะว่าหลังจากความถดถอยของกำไรแล้ว กิจการจะเติบโตและทำกำไรดีขึ้นเป็นทวีคูณในอนาคต เนื่องจากคู่แข่งอาจจะล้มหายหรืออ่อนเปลี้ยลง ในขณะที่กิจการของบริษัทจะเติบโตและแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เก้า ติดตามผลการดำเนินงานของบริษัททั้งจากในสนาม คือเรื่องของสินค้าในท้องตลาด และจากสื่อสารมวลชนต่างๆ โดยเฉพาะในหน้าหนังสือพิมพ์ธุรกิจ อย่าตื่นเต้นกับประเด็นต่างๆ ที่ไม่ได้มีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ นั่นก็คือมันไม่ได้เป็นข้อมูลที่จะเปลี่ยนสาระสำคัญของความสามารถของกิจการ ข่าวดีและข่าวร้ายที่ปรากฏในสื่อนั้น ส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องที่เกิดแล้วก็ดับไป โดยที่ไม่ได้มีผลในระยะยาวกับบริษัทเลย แต่บางครั้งมันทำให้ราคาหุ้นขึ้นลงชั่วคราว และมันก็อาจจะเป็นโอกาสที่เราจะฉกฉวยประโยชน์ได้ สิบ เป้าหมายสูงสุดจริงๆของการลงทุนก็คือ ปันผลของพอร์ตหุ้นของเรา ความสำเร็จของการลงทุนอย่างจริงจังก็คือ การที่เราเห็นปันผลของเรามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปีแล้วปีเล่า เพราะถ้ามันเป็นอย่างนั้น ในที่สุดเราจะพบว่าปันผลที่เราได้รับแต่ละปีนั้น เพียงพอที่จะเลี้ยงชีวิตเราได้ โดยไม่ต้องหารายได้จากแหล่งอื่น และนั่นก็คือความเป็นอิสระทางการเงิน ที่จะทำให้เราสามารถเลือกที่จะใช้ชีวิตได้ตามที่เราต้องการ ดังนั้นนักลงทุนที่มุ่งมั่นทุกคนควรจะต้องจดบันทึกเงินปันผลที่ได้รับในแต่ละปี ทุกปีที่เรารวบรวมรายรับจากปันผลเสร็จ ลองตรวจดูว่ามันเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าหรือไม่ ถ้ามันยังเพิ่มขึ้นก็อย่าได้กังวล แม้ว่ามูลค่าพอร์ตลงทุนจะลดลง เพราะปันผลนั้นเป็นของแท้ แต่ราคาหุ้นเป็นของชั่วคราว ถ้าปันผลยังดีอยู่ ในที่สุดราคาหุ้นก็จะตามมา ทั้งหมดนั้นก็คือเข็มทิศลงทุน ซึ่งถ้าเราเดินตามอย่างมั่นคง มันจะพาเราไปที่ทิศเหนือ สู่ความมั่งคั่งและความสำเร็จ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร